อันนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาททุกอย่างเลย นี่ให้ดูโหนี่น้ำจิ้มนะแบบ โห เผ็ดตาสว่างเลย puklak Channel นะ puklak Channel คลิปนี้นะครับพามาดูนี่เลยนะ ลูกชิ้นย่างกระทะร้อนนะครับมาดูให้ดูน้ำจิ้มเขาก่อนนี่นะ โหสุดเด็ดสุดเด็ดนะครับ นี่นะ อันนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาททุกอย่างเลย นะครับนู่นข้างหลังกำลังย่างอยู่เลยนะนี่นะ นี่ให้ดูโหนี่น้ำจิ้มนะแบบ นี่นะครับ อันนี้ น้ำจิ้มรสเด็ดนะ โอ้โห ลูกชิ้นย่างไหมครับนี่น้ำจิ้มกระทะร้อน น้ำจิ้มเด็ดมากนะบอกเลยร้านนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวผมลืมแจ้งพิกัดไปนะ สำหรับลูกชิ้นร้านนี้นะครับอยู่ที่ ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ นี่นะ
เอาเนื้อสอง เอาแยกดีกว่า แล้วก็มีลักกี้สอง
นี่นะ เดี๋ยวไอ้อันเล็กๆอันนั้นเหมือนกันอันนี้ไหม ไอ้เป็นหนังกรอบอันนั้นคือ อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
เพิ่มอีกสองไม้
นี่ลูกค้าบอกเอาเพิ่มอีก2ไม้นะครับ
แต่อันนี้มันหาซื้อไม่ได้ที่นี่ เขาสั่งทำ
นี่นะเขาก็จะย่างกันใหม่ๆข้างหลังร้านนี้เลยนะครับอันนี้ใช้ลูกชิ้นวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เนี่ยกิโล200 โล
เพิ่มเอ็นให้สองไม้เป็นเนื้อนะคะ
นี่ลูกค้าเอาเพิ่มอีกนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างเตานะ นี่นะครับ วันนี้โชคดีมาบนฝนตกนะครับ คนก็จะเดินน้อยนิดนึงนะเพราะว่าหลบฝนอยู่ในโดมหมดนะครับแต่ว่า puklak Channel เราคือสายลุยอยู่แล้วนะ นี่นะให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่นะ ให้ดูใกล้ๆนี่ให้ดูชัดๆเลยแบบ เอามายั่วๆกันนะครับ
ยืนก่อน ไม่เป็นไรค่ะยืนตรงนั้นก็ได้
นี่นะ มีหลากหลายเลยนะ อันนี้จะถามพ่อค้าก่อนมีอะไรบ้างในเตานี้
จะมีเป็นเอ็นเนื้อครับเนื้อล้วนเอ็นหมูล้วนเอ็นหมูแล้วก็เป็นชีสครับ
เป็นเนื้อ ล้วน แล้วก็อันนี้เป็นชีสนะครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นปลาครับ
อันนี้เป็นปลา
ตัวนี้ก็เป็นชีสเหมือนกัน
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นชีสเหมือนกัน
ใช่ตัวนี้เป็นเม็ดครับตัวนี้จะเป็นลาวา
อ๋อ
อันนี้เป็นบิลักกี้ครับตัวนี้จะเป็นหนังกรอบ
ครับ อันนี้เป็นหนังกรอบแล้วก็
ใช่ตัวนี้เป็นเต้าหู้หมูครับ
เต้าหู้อ๋ออันนี้เป็นเต้าหู้เหรอผมนึกว่าลูกชิ้น
เป็นเต้าหู้หมูครับ
อ๋อนะ
แล้วเป็นปวดหนังกรอบครับ
และ ปูอัดหนังกรอบ
เป็นปลาครับ
เป็นปลาแล้วก็เป็น
แล้วก็เป็นฮอทดอกไก่
ฮอทดอกไก่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมู
หมูครับผม
นะครับโหนี่มาครบเลยในกระทะนี้นะครับ นี่ราดแบบโอ้โหน่ากินเลยนะ อันนี้ตัวน้ำจิ้มก็จะต้มอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ นะครับ นี่ให้ดูอันนี้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมจะเอากล้องลงเตาเดี๋ยว <laughs> ขอซูม <laughs> เดี๋ยวกล้องดับนะ นี่นะอันนี้ก็จะย่างแบบนี้นะครับนู่น เติมเพิ่มอีกแล้วนะครับ นี่นะแล้วก็ร้านนี้นะครับบอกเลยนะพ่อค้าเนี่ย โหโคตรหล่อ <laughs> นะลูกค้าลุมล้อมนะบอกเลยนะ ราคาเดียวทุกไม้เลยนะครับ10 บาททุกไม้นะครับ
50 บาทครับ
นี่นะกินอิ่มเลยนะ50 บาทนะครับ ไม้10 บาทนี่คือแบบไม้ใหญ่ๆเลยนะ แต่ที่พิเศษเนี่ย ไม่ใช่ที่ลูกชิ้นนะที่น้ำจิ้มเขานะครับน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรของทางร้านนะ
ตัวนี้เป็นหมูครับตัวนี้เอ็น
อันนี้เรียกว่าน้ำจิ้มมะขามใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นตัวน้ำจิ้มมะขามนะครับ
เป็น5 ไม้นะ
อันนี้ของลูกค้า8 ไม้ได้แล้วค่ะ
ได้ครับคนสแกนด้านหน้าได้เลยนะครับ
นี่นะ
เป็น50 บาทครับ
อันนี้ขายทุกวันไหมที่นี่
ทุกวัน
ขายทุกวันเลยนะครับ เริ่มประมาณ
ประมาณ4 โมงเย็นก็ได้ขายแล้ว
อ๋อประมาณ4 โมงเย็นนะครับนี่นะเข้ามาอร่อยกันได้เลยนะ4 โมงเย็นนะครับ ลูกชิ้นอร่อยคุณภาพนะครับบวกกับน้ำจิ้มนะฮะ อันนี้ลูกชิ้นไปรับมาจากไหนนะ
ตลาดค่ะ
จากตลาดนะฮะนี่นะ มานะครับอันนี้ของผมเสร็จแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวถึง ช่วงเวลาที่ผมจะชิมโชว์กันแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมข้างเตาหลังร้านเลยนะครับ นี่นะ นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ โห เผ็ดตาสว่างเลย <laughs> น้ำจิ้ม ครบรสเลยนะ ทั้งเผ็ดนะครับทั้ง มีรสเปรี้ยวของมะขาม นะครับคือครบรสอยากให้มาลองชิมนะครับนี่เลยร้านโนอาลูกชิ้นย่างกระทะร้อนนะครับไม้ละ10 บาททุกอย่าง คัดสรรลูกชิ้นเนี่ยนะครับ อย่างของคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ของทางร้านเนี่ย มีน้ำจิ้มเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยมีขายไหม
ไม่ได้ทำขาย
เขาไม่ได้ทำขายนะ สั่งไม่ได้นะครับอยากกินต้อง มาเองนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับเราก็จะพาไปหาร้านอาหารอร่อยๆนะครับทุกที่นะครับมาให้ทุกท่านได้ ตามมาชมมาชิมอย่างเช่นคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่โคราชนะครับตลาดเซฟวันนะครับร้านโนอาเนี่ยก็เปิดประมาณ4 โมงนะครับถึงประมาณกี่โมงนะ
ประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่ม4 โมงถึง4 ทุ่มนะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ